รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปดูโครงการดีๆกันที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีกันนะครับ โครงการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรี เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
บ่ได้
ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา
เลยบางท่านก็
ที่ตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี
จะใช้แรงเนาะอย่างทาง
ดอกเตอร์รัชพล ธุรพันธ์
ใช่ค่ะก็นายอำเภอก็จะมาดู
นายอำเภอเมืองลพบุรีเป็นประธานในพิธีมอบบ้านตามโครงการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้
ส่วนพ่อแม่เนาะจากทาง บริษัทปลากระป๋องราวีนะคะท่านรองกันนิกาสองพึ่งเป็นผู้ประสานงานให้ทางเทศบาลเนี่ย
ในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
เชิญมานั่งร่วมกัน
ยี่สิบแปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เมื่อกี้นี้
ให้แก่นายสนั่นบุญฤทธิ์อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสามสองทับสอง
กับผมนายเกิดไก่บัวผันกำนันตำบลเขาพระงาม
หมู่ที่หนึ่งตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี
กรกฎาคมสองห้าหกแปดในวันนี้
มีที่พักอาศัยจำนวนสองคน
การดำเนินการ
เนื่องจากบ้านหลังเดิมหรือหลังดังกล่าวมีสภาพชำรุดทรุดโทรม
ให้แก่ผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ เพื่อมอบความกล่าวเปิดโครงการซ่อมแซมบ้าน
และเป็นผู้ที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกตามกลุ่มเป้าหมายในครั้งนี้
ที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้ด้อย
โดยมีนายเกริกไกรบัวผัน กำนันตำบลเขาพระงาม
สื่อมวลชนอยู่ทางด้านไหนบอกด้วยนะครับ
เป็นผู้กล่าวรายงานและกล่าวต้อนรับประธานในพิธี ซึ่งในการดำเนินการสร้างบ้านหลังนี้
จำนวนหนึ่งชุดมูลค่าประมาณสามพันกว่าบาท
ได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
สร้างบ้านทั้งหลังในส่วนของไม้นะคะแล้วรวมไปถึง
ทั้งผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและบริษัทห้างร้านต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ในความเสียสละทุ่มเท แรงกายแรงใจความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชน ที่ได้ร่วมกันสร้างบ้านหลังนี้จนเป็นผลสำเร็จ และถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่นายอำเภอเมืองลพบุรีประธานในพิธีและคณะที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ เพื่อมอบความสุขความหวัง
ท่านกำนันตำบล
และพลังแรงใจให้แก่ผู้ยากไร้ในพื้นที่
เราต้องการให้คนไทยรักแผ่นดินไทย
เพื่อเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชน
รับรองวัดของพวกเราดีกว่าบ้านหลังอื่น แต่สภาพโรงนี้กับสักบาทไม่เอาตังค์สักบาท
ให้ดีขึ้นโดยมีนาง อ่อนนฤมล
ผมก็เกรงใจสังฆราช
ธุระพันธ์ประธานแม่บ้านมหาดไทยอำเภอเมืองลพบุรี
สังฆปรินายกนะครับ ถ้าคนอื่น
นางกันนิกาฉ่ำพึ่งรองนายกเทศมนตรี
บุคคลนั้นได้สังฆ บุคคลนั้นถามรุ่นนี้มีไหมใบเกิดอยู่ที่ไหนอ่ะ
ตำบลเขาพระงาม นายสิทธิศักดิ์ทับทิมเมืองประมง
เอาแล้วจะมีหลักฐานไหมไม่มีหลักฐาน
อำเภอเมืองลพบุรีและพันเอกประสิทธิ์คำพันธา
แต่มีกฎหมายข้อนี้คืนมานะ แล้วก็
หัวหน้าเครือข่ายทหารผ่านศึกตำบลเขาพระงาม
น้ำแข็งตลอดงาน และบัตรประจำตัวประชาชนให้กับ
และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเขาพระงามเข้าร่วม
นี้สามารถใช้ที่โครงการ
ทดลอง
ประชารักษ์ได้ไหมคะ
งานในพิธีในครั้งนี้
กำลังนอนพัก
ทางด้านประธานในพิธีได้กล่าวขอแสดงความยินดีกับนายสนั่นบุญฤทธิ์
ค่ะ ค่ะอันนี้หนูเป็นผู้เก็บปากปลานะ
และขอชื่นชม
เผื่อว่าจะไป
ท่านผู้ที่สนับสนุนในการจัดสรรงบประมาณและ
ครับผมครับก็อย่างที่นายอำเภอบอกไว้นะ
แล้วก็จัดสถานที่
วัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างบ้านหลังนี้ และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาทุ่มเทแรงกายแรงใจ
ก็ได้เป็นผู้ที่ร่วมสมทบทุนในเรื่องของแผ่น ค่ะกรุณามองกล้องค่ะมองกล้อง
ความสมัครสมานสามัคคีจนทำให้บ้านหลังนี้
เดี๋ยวพอมอบพอมอบเสร็จทุกท่านเลยนะครับ
แล้วเสร็จตามเป้าหมาย
ค่ะ
ทุกท่านเลยครับเรียนเชิญทุกท่าน
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประชาชนผู้ยากไร้ในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรี
ค่ะในลำดับต่อไปนะขอเรียนเชิญแหละเพราะว่า
ที่ยังมีความทุกข์ยากต้องการความช่วยเหลือ
ต้นตาลต้นตาล
เพื่อบรรเทาทุกข์จะได้รับความร่วมมือที่ดีเหมือนในครั้งนี้จากทุกภาคส่วนในโอกาสต่อไป
อ่าเชิญ
และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนในการสร้างบ้านหลังนี้ อีกด้วย